เอ้ยสวย
โอ้ย ลงก่อนดีไหมนะเนี่ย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 คือน้ำมันอยู่ดีๆมึงเสนอทำไม
อันนี้คือ อันนี้คือเอาคืน
ไปเงย
ผลเอาคืน
เนี่ยน้ำก็อยู่ของมันดีๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูผิดตรงไหนอ่ะกูผิดตรงไหนก่อน
<laughs>
น้องฝนเอาคืนนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เอ้ย
ควาย
ปิด ว่าจะขำอยู่โทษโทษเอาไป
ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยมึงเข้าใจได้ทำไมเราถึงสามชั่วโมงเนี่ย แม่งติดตรงนี้แล้วสิบนาที
มึงไงมึงไง มามา
โอ้ กันใจไว้เพื่อน
โอ้
ไว้ไว้วินตก เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขำเหนื่อยมากเลย
นิ้วโป้งกูพังตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้ง
<laughs> เอาสครูปเลยเอ้า ไปไปไป